ในที่สุด Five Nights at Freddy's Security Breach DLC ใหม่ล่าสุดอย่าง Ruin ก็เปิดตัวอย่างมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกัน แล้วก็มาแกะตัวอย่างพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ ไป เหมือนเด็กคนหนึ่งจะโดดลงมานะครับ
Cassie, I hope you get this message.
แคสซี่เหรอ
I'm trapped
นี่คือเสียงของเวเนซ่านะครับ
here at the Pizzaplex, or what's left of it.
โอ้ภายในนี้ เต็มไปหมดเลย
Don't have time to go into how I got here,
มอนตี้
but you've got to help me out.
สนาม กอล์ฟนะครับ แล้วก็โซนที่เราเล่นกับมูน นะ
Save me, Cassie, please.
แล้วก็ทางใต้ดินนะครับ
It's so dark down here.
ตรงห้อง ลับนะ อุ้ย Foxy <laughs> โอ้มีอุปกรณ์อะไรด้วยนะครับ อุ้ย เอนโดเซเลตอน ชิก้ายังกลับมานะครับ อ๋อมีคอมพิวเตอร์ให้เราแฮ็กระบบอะไรได้ด้วย อ๋อมีอุปกรณ์กดปุ่ม
Gregory, run!
อันนี้เหมือนเป็นอุปกรณ์สื่อสารนะครับ Foxy เนาะ ติดต่อกันได้กับเกเกอรี่เหรอเมื่อกี้ Monty ชิก้า เฮ้ย แล้วก็ Foxy ไม่มีหน้า <laughs> มูนกับซันมาอีกแล้ว เฮ้ยนั่นมันเมื่อกี้มันหน้ากากอะไรอ่ะ โอ้ย DLC มาแล้ว
Don't give up on me yet.
อย่ายอมแพ้นะ กรกฎาคมปี 2023 ครับ โอ้โห สำหรับการแกะตัวอย่างนะครับ ผมคิดว่าตัวของ Five Nights at Freddy's Security Breach Ruin เนี่ย จะเป็น DLC ที่เรายังอยู่ในห้าง Mega Pizzaplex อยู่ แต่ว่ามันก็จะมีบางจุดที่เรายังไม่เคยไป ซึ่งแคสซี่เนี่ยเหมือนจะกระโดดลงมาอยู่ตรงด้านหลังของตรงบริเวณห้างที่มันยังสร้างไม่เสร็จนะครับ มันจะมีโซนที่เป็นเขตก่อสร้างอยู่ ก็น่าจะเป็นโซนตรงที่เป็นทางเดินไปตรงบริเวณลานขับรถของการแข่งขันกับ Foxy ครับ ซึ่งก็จะเป็นตอนที่เราเดินเข้าไปแล้วก็จะมีเหมือนทางซ้ายมือที่มันสามารถที่จะเข้าไปได้ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยเราจะเดินทางไปที่ทาง Foxy แทนนะครับ เหมือนต่อมามันจะมีแบบสถานที่ที่เราเคยไป แต่ว่ามันเหมือนจะเสียหายไปเยอะพอสมควรเลย เหมือนกับว่าเหมือนมันจะถล่มลงมาตอนที่ The Blob เนี่ยเคลื่อนตัวนะครับ เพราะว่าห้าง Mega Pizzaplex เนี่ยมันจะมีสายระยงระยางที่มีการควบคุม The Blob เอาไว้นะครับที่อยู่ทางใต้ดินนะครับทำให้ตัวของห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็เกิดความเสียหายขึ้นจนกระทั่งแบบพังไปหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเหมือนกับว่าจะมีทางเดินที่เป็นเหมือนกับโซนเก็บขยะเนาะ แล้วก็จะมีสนามกอล์ฟของ Monty นะครับ เหมือนกับว่าแคสซี่เนี่ยจะได้รับข้อความจากเวเนซ่าว่าให้มาช่วยเธอออกไปจากที่นี่นะครับ เพราะว่าเธอเหมือนกับจะไม่รู้เลยว่าเธอมาติดที่นี่ได้อย่างไรนะครับ โดยเฉพาะเธอเนี่ยติดอยู่ในห้างสรรพสินค้า Mega Pizza Place นะ ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะมีบุคลิกที่เหมือนจะเป็นเวเนซ่าตัวจริงเลย เพราะว่าตัวเวเนซ่าเนี่ยมีลักษณะ2บุคลิกนะครับ ถ้าเป็นแวนนี่เนี่ยเขาจะพูดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่บุคลิกที่เราอยู่ใน trailer เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครเวเนซ่าเลยนะครับ ที่ได้มาขอร้องให้แคสซี่มาช่วยเหลือเวเนซ่า ซึ่งแคสซี่เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าไปรู้จักกับเวเนซ่าได้อย่างไร แต่คิดว่าน่าจะมีการเปิดเผยในเนื้อหาของตัว DLC นี้นะครับ ต่อมาก็จะมีโซนของคัพเค้กนะครับที่จะเป็นเหมือนกับโซนห้องอาหารนะ เราได้เห็น Foxy แบบไม่มีหน้านะครับ และกล่องเสียงเธอก็หายไปด้วยนะ ดูเหมือนว่ามันจะค่อนข้างน่ากลัวเลยทีเดียว ตัว Foxy เนี่ยน่าจะเป็นวิทยุสื่อสารนะครับที่สามารถติดต่อเกเกอรี่ได้ คือว่าอาจจะมีการเจอกันระหว่างทาง หรือว่าอาจจะมีการรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อาจจะทำให้เกเกอรี่เนี่ยอาจจะมีการไปช่วยเหลือแคสซี่เพื่อช่วยเหลือเวเนซ่าด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมีพวกศัตรูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Endoskeleton ที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่ถ้าขยับปุ๊บก็ตายทันทีเลย แล้วก็แกมร็อกชิก้าที่เหมือนจะเดินได้ด้วยนะครับ แล้วก็แคสซี่เหมือนจะใช้ระบบในการแฮกผ่านจอคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อเปิดดูกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งจะต่างจากเกเกอรี่ที่สามารถดูกล้องวงจรปิดผ่านนาฬิกาได้เลยนะครับ ซึ่งตัวของแคสซี่เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนระบบการเล่นไปพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยยังมีอุปกรณ์ที่สามารถซ่อมแซมได้ด้วยนะครับ เพื่อไขปริศนาแล้วก็แก้พวก puzzle ต่างๆนะครับ คิดว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเปิดระบบทั้งหมดของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะมีหุ่นตัวใหม่ๆนะครับที่คล้ายๆกับหุ่นที่บริการในห้างนะครับ รวมไปถึงเนี่ยยังมีการกลับมาของ Monty นะครับ เจ้าจระเข้ animatronics นะครับที่ไล่ล่าแคสซี่อยู่นะครับ โดยรูปแบบของมันก็จะเหมือนกับบอสตอนสุดท้ายเลยนะที่มันจะเป็นร่างคลานนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับเกเกอรี่จะจัดการมันให้ขาดเป็น 2 ท่อนแล้วนั่นเองแคสซี่เนี่ยจะเดินเข้ามาที่ทางใต้ดินที่จุดเดียวกันกับห้างนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นทางเดินของเกเกอรี่ที่มาทำฉากจบลับนั่นเอง แกมร็อก Monty ยังรอดอยู่ แกมร็อกชิก้าก็รอด แกมร็อกฟ็อกซี่หน้าหายไปนะครับ ก็คือยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะหน้าเละมากๆ โดยเฉพาะซันกับมูนก็หน้าเละเหมือนกันนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราได้เห็นว่ามันจะมีการไล่ล่าของซันและมูนในรูปแบบใหม่ครับ ต่อมาคือแคสซี่เนี่ยจะใส่หน้ากาก จะสังเกตได้ว่ามันคือหน้ากากกระต่ายครับ หรือก็น่าจะเป็นการควบคุมระบบของห้าง Mega Pizza Place แล้วก็พวกหุ่น Animatronics ได้นะครับ โดยเฉพาะเนี่ยเหมือนกับว่าพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนจอของภาพเนี่ยจะเหมือนมีการกดปุ่มนั้นปุ่มนี้ได้ด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นในรูปแบบของเกมภาคนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าหน้ากากของแวนนี่เนี่ยมันเหมือนกับจะสามารถแฮกระบบ แล้วก็จะสามารถสั่งการหุ่น Animatronics ทุกตัวได้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องมาลองกันดูกันอีกทีว่ามันจะกลายเป็นแบบไหนนะครับ เพราะว่าเหมือนถ้าเราใส่เจ้าหน้ากากตัวนี้ไปก็อาจจะถูกควบคุมโดยใครบางคนอีกทีหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นวิลเลียมอัฟตันนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้น่าจะเป็นเหตุการณ์หลังจากจบในเรื่องของ Five Nights at Freddy's ภาคหลักแล้วนะครับ คิดว่าตัว DLC Ruin เนี่ยก็คือการช่วยเหลือตัวเวเนซ่าอย่างเดียว หลังจากนั้นท้าย trailer เนี่ยก็จะเป็นภาพเงาๆ เหมือนกับจะเป็นมือ animatronics ตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีเหมือนแขนที่ยืดยาวด้วยนะครับ อาจจะเป็นตัวของ Springtrap หรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็น หรือว่าคือบอนนี่ที่หายตัวไปนะ เพราะว่าผมเหมือนจะมีหูด้วยนะครับ หลังจากที่หยุดเข้ามานะ แล้วก็เหมือนดวงตาของบอนนี่หรือเปล่า แล้วก็ชิ้นส่วนแขนก็คือ endoskeleton หรือเปล่านะครับ คิดว่าบอนนี่น่าจะกลับมาใน DLC นี้นะครับ โดยสรุปแล้วผมคิดว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเวเนซ่าเนี่ยจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเธอนะครับ ที่รอดอยู่ในห้างสรรพสินค้า Mega Pizzaplex ที่ถูก ตัวของแวนนี่จับมานะครับ เธออาจจะ คุมสติได้เหมือนเดิมแล้ว เพราะว่าตัวละครหลักอย่าง Springtrap โดน The Blob จัดการไปทำให้แวนนี่นั่นก็หายไปด้วยทำให้เวเนซ่าที่มี 2 บุคลิกนะครับ บุคลิกเดิมของเธอที่เป็นสภาพจิตที่โดนภาพหลอนแล้วก็โดนควบคุมเนี่ย ทำให้เธอเนี่ยกลับมาเป็นคนเดิมแล้วนะครับ แล้วก็ได้ติดต่อไปหาแคสซี่ครับ เพื่อที่จะให้มาช่วยเหลือเธอที่ติดอยู่นะครับ แล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกทางหนึ่งเลย ก็คือเป็นการวางแผนกับดักของวิลเลียมอัฟตันนะครับ ที่ยังไม่ตายนะ แล้วก็ขอให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะครับ โดยที่จิตวิญญาณของอาฟตันนะครับ ก็ยังคงอยู่ในร่างของเวเนซ่าซึ่งก็จะเป็นในรูปแบบของแวนนี่นั่นเองนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกับทฤษฎีนี้นะครับ อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วทำไมเวเนซ่าถึงมี 2 บุคลิกนะครับ ผมเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะ ก็การที่เวเนซ่ากลายเป็นแวนนี่แล้วก็ช่วยเหลือ Springtrap เนี่ยทำได้อย่างไรนะครับ ผมก็ทำไปในคลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีการสรุปเนื้อเรื่องของ Final Fantasy ทุกภาคแล้วด้วยนะครับ ก็ไปสามารถดูกันเพิ่มเติมได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นแค่ทฤษฎีแล้วก็การแกะตัวอย่างเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอเล่นกันในช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้นะครับ ผมยังไงก็โอ้ถือว่าคอนเทนต์ของ Final Fantasy ออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งภาพยนตร์แล้วก็ตัว DLC ใหม่นะครับที่เรารอกันมานานแสนนานครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ ใครมีความเห็นอย่างไร ในตัว trailer นี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ